เหรอโอ้ยมารู้จังวิ่งหนีอะไรมาไฟนิดเดียวอุ้ยอะไรร่วง ไม่มีอะไรร่วงหันได้ไหมไฟน้อยไฟยังไม่สว่างดี จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อุ้ยอุ้ยวิ่งใหญ่เลยมารู้จังวิ่งใหญ่เลยมารู้จังไปไหนคะ เดี๋ยวเย็นแล้วหนีแล้วนะเดี๋ยวปิดแอร์ให้นะถ้าเย็นเกินไป เปิดไฟอีกดวงไหม รู้สึกมันมืดเหลือเกิน ดูหน่อยสิจ้าเอ๋ใครอ่ะ ใครอ่ะ ตะกร้า <laughs> ตะกร้าเอียงขนาดนั้นมันเอามานั่งเฉยเลย ฮะมารู้จังด้วยเหรอ เหรอ มารู้จังด้วยชิบิจังด้วย ตัวเองจะเล่นนิดเดียว หงายตะกร้าไหมจะได้มีที่หงายไหมเอาเปล่า จะได้มีที่ ซื้อมาให้อันใหม่แต่มันเล็กไปหน่อย แต่ว่าเกิดอาการงกหวงของนอนตัวเลยขอบยังไม่ยอมเลยจะหล่น ตัวจะหล่นออกมาแหล่ไม่แหล่แล้วก็ยังหวง นอนอยู่เป็นวันเลยเนี่ย มามีช่วยไหมลูก มามีดันออกมาให้หน่อยมะเอาตัวไปพิงหน่อยได้นะ <laughs> มันไม่เหลือพื้นที่ขยับหน่อยเนาะตัวจะได้เหลือนะลูกนะโอ้นี่งกเหลือเกินนะลูกกลัวคนอื่นเขาจะมาใช้ของหนูเหรอ กลัวคนอื่นเขาจะมาใช้ โอเค ตัวจะหล่นลงมาแล้ว ไม่ให้คนอื่นเขาใช้งกเลยเหรอ อยู่คนเดียวเลย มามีซื้อมาเล็กไปหน่อยกะว่าให้มาแค่ตะกุยเฉยๆนี่เฝ้าเลย ไม่ยอมให้มิมี่ช่วยด้วยเฝ้าเลยเนาะ มิมี่ดม <laughs> ชิบิงกอ่ะชิบิเขาไม่ยอมให้ใครใช้ ยอมอยู่ในที่เล็กๆใช่ไหมมิมี่ไม่สนใจแล้วไปละ ใครเนาะงกอย่างนี้ โอ้ยใช้เป็นที่นอนนะเป็นที่หลับที่นอนเดี๋ยวมามีซื้อใหญ่กว่านี้ให้หน่อยเนาะเดี๋ยวซื้อมา2 อันแล้วกันเนาะ จะได้นอนได้ตัวมันเกินนะ <laughs> มันเกินขอบไว้มันต้องใช้ตะกุย โอ้โห งกจริงๆดูทำตา <laughs> นอนจะไม่เห็นตาเอียง นะนอนมันทุกอิริยาบถ นอนมันทุกท่า ที่จะมีท่าพิเศษ เปลี่ยนทิศทางแล้วเหรอเปลี่ยนทิศทางแล้วเหรอจริงอะจริงอะ โอ้โหนอนสบายมิมี่จัดการปลุกสิมิมี่ปลุก มิมี่ปลุกสิ เอาไปไหนอะลูก ปลุกชิบิเร็วมิมี่จัง ได้กินหมูหยองละสิ อยากกินหมูหยองหมูเส้นละสิ